เอาไปกันครับพี่น้องสวัสดีครับผม ครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผมนี่ พาต้อมกับมาน้ำกับพาทีม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พามาลง ลงยัง
ครับกลางดางครับ
กลางม่องกลางดางครับพี่น้องครับมาจอบปลาไล่ปลากลางดางแล้วก็ ก็ไล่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 ครับ
กับปลาครับ
หากินกับปลาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมีโตบ่ครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศไหมชีหลง ไม้นี่ไม้ชีหลง ไป ครับก็เบิ่งบรรยากาศไม้ครับพี่น้องโอ้ลมแห้งทั้งฮ้อน ครับไม้ชีหลงครับ บ้านโนนฝางตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับคลิปนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศชีหลง นี่ครับ อากาศร้อนแน่จังเลย พามากินข้าวปลาเล่นน้ำครับ เดี๋ยวใส่เหลืองเขาก็สิไล่ครับพี่น้อง ไล่ปลามาสด ครับ เดี๋ยวสัมผัสท่านตอบกันว่า ดังจากเส้นครับผม
กลางสามเส้นครับ
อันนี้ก็
กลางสามเส้น
ท่านตอบว่าดังสามเส้นครับพี่น้อง ครับจากเส้นก็
สามเส้นครับ
มีจักมีจักอัน
มีสองตอนครับตอนหนึ่งสามเส้นหา
มีสองตอน สามเส้นครับสามเส้นหาครับพี่น้อง ครับนี่ไหม
ว่านกับห้อนครับออกตรงครับหาเล่นน้ำครับกินกับปลา
เดี๋ยวกลางเป็นตัวอย่างจากตอนเลยครับ เดี๋ยวๆจังมายามน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
โอ้มามา
น้ำลึกแล้วครับ ตอนใส่กับสิบไทยตัวดอกพี่น้องเดี๋ยวเขาจะลงมายามเนาะพันต้อม ครับ พันต้อมก็ หายหน้าหายตาไปโดนก็ บอกพี่น้องไปเสียมากครับนี่
ไปบวชครับตัวแทนพระคุณครับของกสิกครับ
พันต้อมไปบวชมากครับทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่พอแค่ซึก <laughs> ครับ มาหากินนะ ไปครับกลางแล้วจังไม่ยามเนาะพันดำเนาะครับผม กลางเสร็จเรียบร้อย พอได้ก่อยว่าพัน
คิดว่า
คิดว่าพอได้ก่อยเห็นบ่
เราบอน เนาะเขาได้เห็นไอ้พวกที่ เนาะสิ่งเขาเก่าเนี่ยแม่ผู้นี้แม่ข่อยปลอมวิ่งไปเลยเด้ นั่นไหม
อันไหน
เลยปลอมไปเนี่ยเนาะเก่าเขาน่ะ
บ่
ปลาต้องไก่บอลอยู่หันคันมันแห่คนใหญ่ปิดเลย
แหเก่าจะพี่ไก่พุ่นน่ะเนาะเนาะเก่า
เนาะเก่า เออ ว่าจะกลางไปนั้น กลางทีเนาะ
แต่ว่าสิมีตัวบ่
ก็เลยกินอยู่วะ ไอ้ก็อยู่บ้านจังหวัดอยู่บ้านก็ได้
ไปก็อยู่บ้านอยู่พี่น้องพี่ตัวแรกแหกมัน พี่น้อง เฮ้ <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันครับ ครับเดี๋ยวห้องสีไลเลยเดี๋ยวนั่งพักก่อน นั่งพักกันหน่อยก่อน อากาศร้อนครับพี่น้อง นั่งพักกันหน่อยเขาก็ไล่ไล่ไปเลยไล่ ตีน้ำครับตาเรียนตำดัง แต่เวลาแล้วครับผม มันตำดังโดดไปขำก็มีครับพันต่อมว่า ครับพี่น้อง เบิ่งแย่งน้ำกันดุนน้ำกัน ครับสามสามเส้นกับสามเส้นห้า วิธีสารมันนอกเข้ากะแบบนี้นะครับผม มึงเฮ้อมึงยังไงเงี้ยครับไปกันครับพี่น้อง ครับก็ได้เวลามา กู้แล้วมายามแล้วเอามีตัวอยู่
ว่าเดือด
ครับเอาพาทิมถือ
อืมหาพี่กันเลยใช่
ปลาเดือด ปลาขาว นี่ครับ
หามันนั่ง
มันจะหย่อนเสียงเลยท่านนี้ดีกว่า เออนี่นะครับผม ยังเห็น โอ้ยขาวจนพุนเลย แต่มี ถือแน่มาถือแน่ครับพี่น้อง
น้ำกำลังขึ้นเลย
น้ำมันกำลังขึ้น
ปล่อยน้ำมาใหม่
เมื่อไรตอนน้ำเขาปล่อยน้ำ <laughs> เมื่อไรปลากระไร
กาหน่อย
โอ้
พอได้ก่อยอยู่ก่อยบ่เดือด
ก็ดีกว่าอยู่บ้านเนาะ ฮ้อน
เดือดน้ำ
พอได้ก่อยแรงก่อยแรงครับพี่น้อง โอ้ มันเล่นฟังบ่
เนี่ย กลางถึงสมุน้ำมันไหลฮะ
ปะ ไปครับ ลุ่นไปน้ำกัน ครับ ถือแต่ฟังเนี่ยบ่ โอ้ ไปยังปลาจอกบ่
ปะก็เลย
มีสาบ่ขนาดนี้ มันตกตามเนี่ย <laughs> บ่เอา ตกตามเนี่ยพี่น้องหัวควรอีกแล้ว
ลองกินเค็มบุ้ม
เฮ็ดแล้วก็จะไปกินก้อยเนาะ ก้อยใส่หางมดแดงครับพี่น้อง
ด่างมันบ่ลง
น้ำมันขึ้นเนาะ
มันผัด น้ำมันไหลไปที่ ห้องนี้ดิ
เดี๋ยวสิ น้ำ น้ำดากดอก โอ้ขอคู่เลย โอ้
ก็ได้ก่อยอยู่
ห่วยเรียกว่าไง ทิดทิดพันต่อม กับพันเทียม โอ้มันมัน
เออมันสิหลุดมันสิหลุด
โอ้
หนังมันน้อยกว่าป่ะ
พดไว้บ่ล่ะ
อะไรอยู่ จะมีพ่อให้ปวดบ่
อืม นี่ครับ
สุดตัวหัว
นี่ ปลายังบอกพี่น้องมันนี่
อันนี้ก็ใส่ครับ ก็ใส่
ลงไหนบ่นี่
ไปย่างก่อน
ท่วมหัวบ่
ปล่อย
เหยียบกลางเนี่ย
บัวด่างมันพัดมาทางพี่
ฮะได้อยู่ เอาแบบรุ่น ลึกๆโอ้
เลียนน้ำหอง
อยู่กลางแล้วนี่
มันเลียนน้ำหอง
ยิ้มหน่อยดอกเนาะ
ไม่ได้ไหวได้บ่อีนี่
โอ้
โอ้
พอได้อยู่พอได้ก้อยอยู่ดอก
ปล่อยเงี้ย
มันตัวมันใหญ่บ่
ทุบทั้งหัวดิ ทุบหัวกด
ตีมันอยู่
เฮ้ยมันโต
กด
โอ้
โอ้
ถูงามอยู่กลางเลยที่
ดอกงามเลย
อืม
กลางห้อง
เลียนน้ำหอง ลูกมันบ่ลง
เห็นเด็กคือ
น้ำมันใส่
สิเลิกแถะเคียงข้อเลยบัดนี้ ไป ไปครับพี่น้อง
น้ำอยู่นี่ละอยู่นี่ละไม่ต้องขับ
อ่ะ
เอา
อุ้ย <laughs> ใจจับตาปลาขาวซอย ปลาคอใหญ่โดดออกจากนี่นะพี่น้อง จากมุมนี่ครับ
ตื่น ตอนเท่าไรมัน
เฮ้ยมันว่าแม่นไม่สิได้ แน่นอนเลยดิ นั่นโอ้
เอาเอา
โอ้
เลาะฟังดีตัวละ
ไอ้ขาวหางแดงปลาตะกับสร้างเหยียบเอ้ยปลาหมอ
บ่ไปใช่ไปใช่
วะ ไปไทย โอ้
ขาวลังน้ำ
มันเติบ
บ่ได้ก่ออยู่เหรอ บ่ฟ้าวต่อ
โอ้ ใส่
โอ้
โอ้ ปดปด เอา ได้ดุนได้ดุนเอ้าเขาทาเขาทา
เอาละ
โอ้ โอ้ยหลุดซ้ำเลย
หน้าโทรมา หาเอ้ย
น้ำเยอะ
โอ้
อือ
<laughs> เออได้เสียมวนหน่อย
นี่จะสอดนี่จะสอดทุบเปะ
หนุ่มเลยดิ ตัวเปียตัวเปีย กิน ก้อยบ้านนี่แหละ อ้าว เฮ้ยรถเผยรถน้ำหมอบ่
กระเดือด
อืมทาก็ทา น้ำไหลแห้งน้ำมันขึ้นจะดิ
เมื่อไรด่างย้ำน้ำขึ้นเนาะน้ำทาง อยู่ด่างก่อนว่าลง
ไปไปเบิ่งตอนไหม ไปครับ ยามต่อพี่น้อง
กินยัน
โอ้
โอ้
เก็บเต็ม กลางไหลกลางไหลได้เมื่อย
เดี๋ยวก่อนนี้
<laughs> โอ้มันมันครับพี่น้อง โอ้มันขังฟังดีดีล่ะ
แม่นถือสักขัง น้ำมันทางด่างนี่ ไว้หลุดไปหน่อย
เอาเบิดตัวไปก่อยโอ้เข่าสาม สามสี่ <laughs> ห้า
ถ้ามันกลางไว้เนี่ยเขาให้แย่งก็ปลดเองนะ
ย่ำย่ำขึ้นนี่บ่
ปวดไหมจ๊ะ ขาหันดิ นี่บ่
โอเค อันที่ปลด
ปวดเลย
ไปแล้วกระมังไปแล้ว โอ้
อายุ
แน่นอนแน่นอน
น้ำหน่อยๆก็จะไข้กว่านี้อยู่
มันยังไม่ออกมาจากถ้ำบ่วะ มันห่อนโอ้สามเลยทีม นี่ นี่ตัวนึง โอ้ โอ้มวนมวนเลย ปลดยากปะ ตายเลยบ่ นี่ตัวหนึ่งมาอยู่นี่ เว้ยเลยบ่ นั่นตัวหนึ่ง ยืดออก นะ แม่นสีออกดิ <laughs> สีกไปหัวขาดแล้ว
นี่กลางแค่สองเลยนี่
ฮะ
แค่สองเลยนี่ ก็ฝากเจ้าเชื่อเขาใครคลิปที่สุด
โอ้ไอ้ตะไคร่นี่บ่
เนี่ย
ดังนี่บ่ กลางสองเทือ ไป ตามไป มันครับพี่น้อง
เลือกเลยหาอะไรดอก
น่าจะเลิบครับพี่น้องครับ
ย่างพุ่น
ครับกลับมาเบิ่งผลงานได้ครับ มื้อนี้ โอ้พอได้ก้อยได้พันเนาะ
เนี่ย
ครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ สุดยอดสุดยอดครับ อ่านเติบเดี๋ยวมาเซฟฟิตไว้ นี่ครับ อืม คาดว่ามื้อเช้าปลาสิแล่นข้างฝั่งมันพันต่อม ครับผม เทใส่ทางสีครับ เอ้ยทางโฟม พักฟิตนะน้ำแข็งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ตัวปลา โอ้มาตรฐาน พอแล้วครับนี่เนาะ
แม่น
นี่ครับ
ที่ตะบาสด
ปลาสดๆเศร้าเนี่ย น้ำแข็ง อืม อ้าวหลายพี่น้องคลิปหน้าใช่ไหม ครับ พันต่อ เอาพันทิพย์ ครับเอาพี่ปุ๊ยังไง นอนเปล่า <laughs> ไปครับพี่น้องคลิปหน้าพอไหมเด้อครับผม โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี ครับหมานเติมหมานเติม